สำหรับการตกแต่งภาพถ่ายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีวิธีการทำงานอยู่ หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีทัชเพื่อแก้ไขนะครับ ให้ภาพนั้นเนี่ยมีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่นิยมนะครับในการตกแต่งภาพถ่ายก็คือการ สร้างนะครับ โทนสีของภาพเนี่ยนะครับให้เสริมอารมณ์ของภาพถ่ายนั้นเนี่ยให้มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ซึ่งการสร้างโทนนะครับให้มีความ อบอุ่นนะครับ ก็ทำได้หลากหลายวิธีนะครับ อย่างเช่นการ ใส่แสงแฟลร์ลงไปในภาพนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้ได้กับทั้งภาพถ่ายที่เป็นภาพวิวทิวทัศน์ทั่วไป หรือเป็นภาพบุคคลนะครับ เหมือนกับภาพตัวอย่างภาพนี้นะครับ ที่ชื่อว่าภาพ Workshop ศูนย์เก้า นะครับ หลังจากที่เราเปิดภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งนะครับ ภาพนี้เนี่ยให้มีแสงแฟลร์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ควบคุมโทนของภาพเนี่ยให้ดูอบอุ่นมากขึ้นกว่านี้นะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยเราจะทำงานร่วมกับ Layer Style แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามี Layer อยู่หนึ่ง Layer ก็คือ Layer Background นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ Layer Style ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลดล็อก Layer ก่อนโดยการคลิกนะครับที่ไอคอนรูปกุญแจ นะครับ เราก็จะได้ Layer ภาพปกติขึ้นมา เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Add Layer Style แล้วเลือกที่ Gradient Overlay หลังจากที่เราเปิด Gradient Overlay ขึ้นมานะครับ ให้เปลี่ยน Blend Mode นะครับ เป็น Overlay ก่อน นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการสร้าง แถบสีขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่เราจะสร้างแบบ แถบสีที่ไล่โทนสีเหลืองกับสีส้มนะครับ ให้คลิกที่ Gradient ครับ แล้วสร้างแถบสีขึ้นมา โดยที่หลอดสีหลอดแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นสีส้ม หลอดที่สองนะครับก็เป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนด้านปลายนะครับให้คลิกนะครับ แล้วก็ให้คลิกที่หลอดด้านบนนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนที่ใช้ในการควบคุม opacity นะครับ เราจะลด opacity ลงนะครับให้เป็นศูนย์ นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกปุ่มโอเค เปลี่ยนสไตล์ของอการไล่โทนสีนะครับ เป็นแบบ radial นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของ gradient overlay ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็ให้ย้ายไปบริเวณ บริเวณที่เป็นส่วนสว่างของภาพที่อยู่มุมขวาด้านบนนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับในส่วนของสเกลนะครับ เพื่อเพิ่มหรือว่าลดขนาดของแสง ที่เราสร้างขึ้นนะครับ หรืออาจจะปรับ opacity ลงนะครับ ถ้าหากว่าแถบสีที่เราสร้างขึ้นเนี่ยครับมันเข้มข้นจนเกินไป เราสามารถเปลี่ยนนะครับ ถ้าหากว่าสีของแถบสีนะครับยังดูไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ gradient นะครับ แล้วก็อาจจะทดลอง ปรับระยะนะครับ หรืออาจจะเลือกใช้สีที่ เป็นสีส้มที่อ่อนลง อันนี้ก็จะดูเหมาะสมขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับให้คลิกเครื่องหมายบวกด้านหลัง Gradient Overlay ครับ เราจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เลือก Gradient Overlay อันล่างนะครับ แล้วเปลี่ยน Blend Mode เป็น Color Dodge เสร็จแล้วนะครับก็ให้ลดค่า Opacity ลงครับ เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะปรับสเกลครับ ถ้าหากว่าต้องการให้แสงนะครับ มีความฟุ้งมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ได้ประมาณนี้เราก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามีแสงแฟลร์นะครับ เกิดขึ้นบริเวณ มุมขวาด้านบนแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการปรับโทนสีโดยรวมของภาพนะครับ ให้ดูอบอุ่นมากขึ้นนะครับ วิธีการก็คือให้คลิกที่ปุ่มคำสั่ง Curve นะครับ บน Panel Adjustment นะครับ ซึ่งการทำงานตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปตกแต่ง สีนะครับ ให้แต่ละ Channel นะครับ โดยเราจะเริ่มที่ Channel Blue นะครับ ให้ drag mouse นะครับ เส้น curve ของ Blue เนี่ยครับ ของสีน้ำเงินนะครับ ลงด้านล่างนะครับ เพื่อเพิ่มโทนสีเหลืองให้กับไฮไลท์ หลังจากนั้นนะครับ ให้ดันเส้น curve อันล่างครับ ขึ้นด้านบน เพื่อเติมโทนสีน้ำเงินนะครับ ให้ส่วนเงาของภาพ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ปรับแต่งที่ Channel อื่นที่เหลือครับ ก็เป็น Channel สีแดงนะครับ ก็ดันเส้น curve ขึ้นด้านบนเล็กน้อยนะครับ ส่วนเส้น curve อันล่างนะครับ ก็ดันลง แล้วก็มาที่ green นะครับ เราก็จะได้โทนสีโดยรวมประมาณนี้นะครับ ค่อยๆปรับนะครับ จนได้โทนที่ ดูอบอุ่นนะครับ ตามต้องการ หลังจากที่เราปรับโทนสีโดยรวมของภาพไปแล้วเนี่ย เราจะพบว่าบางส่วนนะครับ อาจจะมีสีที่ค่อนข้างเข้มเกินไป ก็ให้เลือกที่ Layer Mask ของคำสั่ง Curve นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Brush Tool ครับ ระบายสีดำลงไปเพื่อลบสีนะครับ ที่เราปรับนะครับ ที่อาจจะดูเข้มจนเกินไป ออกจากภาพนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Gradient Map นะครับบน Panel Adjustment นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างแถบสีขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นแถบสีการไล่โทนเป็นสีส้มนะครับ ไล่โทนไปที่สีเหลืองนะครับ ก็คลิกที่แถบสีครับ แล้วก็สร้าง แถบสีนะครับ เป็นสีส้ม ในส่วนของเงานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของไฮไลท์นะครับ หลอดสีอันขวาก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่มโอเคครับ เปลี่ยน Blend Mode เป็น Soft Light ครับ ถ้าหากว่าสีดูเข้มจนเกินไปนะครับ ก็ให้ปรับลดค่า Opacity ลง ถ้าหากว่าบริเวณไหนที่ยังมีสีที่เข้มมากๆนะครับ เราก็สามารถกลับมาแล้วก็ใช้เครื่องมือ Brush Tool ครับ ระบายสีดำลงไป ในกรณีที่เราใส่ Layer Style ลงไปแล้วปรากฏว่าขอบเขตนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ เราสามารถกลับไปเปลี่ยนตำแหน่งของ Flare ที่เราใส่ได้นะครับ โดยให้ดับเบิลคลิกนะครับที่ Gradient Overlay นะครับที่เราใส่เอาไว้นะครับ เพื่อเปิดหน้าต่าง Layer Style ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะย้ายตำแหน่งนะครับของ Gradient Overlay ไปยังจุดใหม่ได้นะครับ หรือถ้าหากว่าสีสันหรือว่าความสว่างนะครับ สูงจนเกินไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับแก้ได้นะครับ ให้มีความ สมบูรณ์แล้วก็เหมาะสมมากขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะตกแต่งนะครับ แสงเงาให้กับภาพในการใส่แฟลร์ลงไปนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่ม มูดแล้วก็โทนให้กับภาพดูมีความอบอุ่น แล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ